ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากการแพร่ระบาดของเชื้อโรคซอมบี้ไปทั่วทั้งประเทศญี่ปุ่น และหลายคนคงจะรู้จักกับกิตติศักดิ์ของค่ายทหารโยโกซึกะกันดี ที่ปกติครับควรจะเป็นค่ายทหารที่ทำเพื่อประชาชน แต่สุดท้ายนั้นทุกคนที่อยู่ในค่ายก็ถูกด็อกเตอร์โชโตะคุณหมอนักวิจัยตัวร้ายครับกุเรื่องของวัคซีนขึ้นมาหลอก จนทุกคนหลงเชื่อและตายกันเกือบหมดทั้งค่าย เพราะแทนที่ด็อกเตอร์แกจะคิดค้นวัคซีนขึ้นมาครับกลับสร้างไวรัสขึ้นมาฉีดใส่ร่างกายของแต่ละคนเพิ่ม จนกลายร่างเป็นซอมบี้กันหมด ถ้าถามว่าด็อกเตอร์แกทำเพื่ออะไร อันนี้ครับก็ยังไม่มีใครรู้สาเหตุที่แท้จริงทว่ากลุ่มของฮิบิกิพระเอกของเราเนี่ยก็สามารถจัดการกับด็อกเตอร์โชโตะลงจนได้ และยึดของทั้งหมดในค่ายครับ มาเป็นของตัวเองได้สำเร็จ ชะตากรรมของกลุ่มผู้รอดชีวิตที่เหลือ จะเป็นอย่างไรต่อไป สวัสดีครับ ผมหมอโบ ทุกคนกำลังจะได้ฟัง สรุปในเรื่องซีรีส์ซอมบี้เรื่องใหม่จากทาง Netflix อย่างเรื่อง Love You at the World End ซอมบี้ญี่ปุ่น ใน EP ที่ 11 กันแล้วครับ ใครที่ไม่ดู EP ก่อนหน้า ให้กดกลับไปดูก่อนที่ลิงก์ใต้คลิปสำหรับเพื่อนๆไหนชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ให้แอดมินคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว ไปฟังกันเลยครับ หนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาต่อจากในตอนที่แล้ว หลังจากที่กลุ่มของฮิบิกิพระเอกของเรา สามารถจัดการกับด็อกเตอร์โชโตะศัตรูตัวฉกาจจากค่ายโยโกสกะได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย พวกเขาก็ได้อาวุธจากค่ายนั้นกลับมาที่เกาะซารุโนชิมะกันเป็นจำนวนมาก และกลับมาใช้ชีวิตกันต่อที่นี่ครับ อย่างสงบสุขเรื่อยมา ชีวิตของพวกเขาในแต่ละวันในตอนนี้เนี่ยก็เป็นการปลูกผักครับ หาปลาล่าสัตว์ประทังชีวิตให้รอดในแต่ละวันไปเรื่อยๆ ส่วนฮิบิกิที่แต่เดิมก็เป็นคนที่ดูเศร้าสร้อยครับ ก็กลับมามีชีวิตที่สดใส เนื่องจากได้คุรุมิคนรักกลับมา โดยที่ตัวเขาเองครับก็หารู้ไม่ว่ากำลังมีบางอย่างเกิดขึ้นกับร่างกายของนางเอกอยู่ ก่อนที่เรื่องราวในวันนั้นเนี่ยจะจบลงตรงที่การประชุมด่วนถึงเรื่องอาหารแล้วก็น้ำครับ ที่ใกล้จะหมดเข้าไปทุกที พวกเขาพยายามแล้วครับจะไปหาที่แผ่นดินใหญ่ทว่าอาหารทุกอย่างก็โดนกวาดจนเรียบไม่มีเหลือเลยครับ ไม่แน่ว่าข้างนอกนั้นอาจจะมีผู้รอดชีวิตกลุ่มอื่นยังเหลืออยู่ก็เป็นได้ ที่กลุ่มของฮิบิกิไม่เคยเห็นพวกเขามาก่อน พระเอกก็เลยเสนออีกทางครับ งั้นเราควรจะไปที่ศูนย์พักพิงบ้านแห่งความหวังกันดีไหม เพราะถ้าดูจากทิศทางของการมุ่งหน้าของเรือในวันนั้น ก็น่าจะเดาปลายทางได้ไม่ยากครับ บ้านแห่งความหวังครับ น่าจะอยู่ที่เมืองชิบะอย่างแน่นอน แต่โคโมโตะซังกลับไม่เห็นด้วยสักเท่าไหร่ เพราะไม่รู้ป่านนี้ครับ โชโกะกับลูกสาวจะยังปลอดภัยดีหรือเปล่า ฮิบิกิก็เลยเสนอต่อ ว่างานนี้ครับ เราแค่ไปแอบส่องดูข้างนอกก่อนก็ได้ ยังไม่ต้องเข้าไปข้างใน ถ้าหากว่าที่นั่นดูไม่น่าไว้ใจแล้วแล้วก็ เราก็กลับมาอยู่ที่นี่กันเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเสียหายอยู่แล้วนี่ แต่เนื่องจากการออกเดินทางลักษณะนี้ครับ ย่อมมีความเสี่ยงอยู่แล้ว ไม่มากก็น้อยล่ะฮิบิกิจึงขออาสาสมัครครับ แต่ละคนมีใครจะเต็มใจไปบ้างไหมคุวตะกับคุรุมิครับ ยกมือเป็นคนแรกๆเลยก็ว่าได้ ส่วนคนของแก๊งดาบนั้นไม่สนใจที่จะไปอย่างเด็ดขาด พวกเขารับให้ความสำคัญกับการมีชีวิตรอดแต่ละคนแบบมากๆ และไม่อยากเสี่ยงครับถ้าไม่จำเป็น แต่ไม่ใช่กับแม่สาวฮารุที่เธอนั้นอยากจะไปมากๆ แต่โดนซูโบอิห้ามไว้นะสิ ในตอนนี้ครับอาการเส้นเลือดที่ขึ้นตามแขนของคุรุมินั้น เธอเองก็เริ่มสังเกตเห็นมันอย่างชัดเจนแล้วครับว่า มีบางอย่างกำลังเกิดขึ้นในร่างกายของเธอจริงๆ โดยที่คานาเอะครับก็เป็นอีกคนที่แอบเห็นด้วย แต่ยังไม่กล้าจะเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร ก่อนที่คุวาตะเนี่ยจะเข้ามาหาพระเอก เพื่อยื่นวอวิทยุให้กับเขาครับ เพื่อได้คุยติดต่อกับคนจากบ้านแห่งความหวัง ในการคุยถึงเรื่องความเป็นอยู่ความปลอดภัยที่นั่น ปรากฏว่าที่นั่นครับมีทุกอย่างที่พวกเขาต้องการเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำอาหารหรือว่าไฟฟ้าก็ตาม ก่อนที่เย็นวันนั้นครับก็ได้มาถึงนางเอกนั้นเดินเหม่อลอยอยู่คนเดียว จนกระทั่งฮิบิกิครับได้เดินเข้ามาเห็นเธอ เพื่อถามกับเธอว่าเป็นอะไรหรือเปล่าคุรุมิในตอนนั้นครับสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความงงงวย พร้อมกับบอกกับฮิบิกิว่าช่วงนี้นะเธอควบคุมตัวเองไม่ได้เป็นสักพักใหญ่ๆแล้วครับ และจำอะไรก่อนหน้านี้ไม่ได้เลย ว่าแล้วคุรุมิครับก็เอาเส้นเลือดที่แขนมาให้กับฮิบิกิได้ดู ว่าเธอนั้นอาจจะติดเชื้อก็เป็นได้ แล้วกลายเป็นซอมบี้อะไรแบบนั้นหรือเปล่า ที่น่าจะมีสาเหตุจากการที่เธอทดลองให้กับดรโชโตะครับ เมื่อหลายสัปดาห์ก่อนไม่มีผิดแน่ๆแต่พระเอกก็พยายามจะปลอบว่าไม่เป็นไรหรอก เธอไม่ติดเชื้ออย่างแน่นอน โดยในคืนนั้นครับคานาเอะได้เอาเรื่องของนางเอกเนี่ยมาถามกับโทโดโรกิดูครับ ว่าตอนที่คุรุมิอยู่ที่ค่ายเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่ โทโดก็เลยบอกหมดเลยครับ ว่าคุรุมิเคยผ่านการฉีดวัคซีนซอมบี้ของด็อกเตอร์มาด้วย แต่เรียกได้ว่าเธอน่าจะเป็นเพียงคนเดียว ที่ไม่กลายเป็นซอมบี้ในตอนนั้น ยังไงก็ช่วยเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับก่อนละกันนะคานาเอะเพราะโทโดครับไม่อยากให้คนในกลุ่มคนอื่นต้องแตกตื่น คานาเอะก็รับทราบ ก่อนที่เช้าวันต่อมาครับก็ได้มาถึงคุวตะกับฮิบิกิก็ได้มาเจอกับคนจากศูนย์พักพิงที่ท่าเรือ ตามวอที่เคยได้นัดหมายกันเมื่อคืนนี้ครับ แต่แน่นอนว่าการที่พวกเขามีชีวิตรอดมาจนถึงตอนนี้ได้เนี่ย การจะไว้ใจสักคนมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยครับ พวกเขาก็เลยถามตรงๆกับคนที่มาจากบ้านพักพิงว่า เขาต้องการอะไรจากกลุ่มของพระเอกกันแน่ เพราะอย่างที่บอกครับว่าของฟรีไม่มีในโลกอยู่แล้ว โนโระก็เลยยอมบอกครับ ว่าพวกเขาอยากได้คุณหมอหนึ่งคนจากกลุ่มของพระเอก ไปช่วยรักษาคนเจ็บที่นู่น แต่สิ่งที่ฮิบิกิสงสัยเลยก็คือ นายรู้ว่ากลุ่มของเรามีหมอสองคนได้ยังไงกันล่ะ เพราะว่าโชโกะตอนที่อยู่ที่เกาะครับ เธอรู้แค่ว่าในเกาะนั้นมีคุณหมออยู่เพียงแค่คนเดียวนะทำไมโนโระถึงรู้เรื่องนี้ได้ นายปิดบังความจริงอะไรไว้ บอกมาให้หมดไม่งั้นแกตาย โนโระก็เลยยอมสารภาพความจริงครับ ว่ากลุ่มของพวกเขารู้จักกับกลุ่มของฮิบิกิมานานอยู่พอสมควร และคอยสังเกตการอยู่ห่างครับ แต่ไม่ว่ายังไงอยากจะให้คุณรู้ไว้ว่าเราอยู่ข้างคุณเสมอ ที่ศูนย์พักพิงมันปลอดภัยจริง ก็เลยอยากให้กลุ่มของฮิบิกิครับ เปิดใจให้กับพวกเขาหน่อย แต่หลังจากพระเอกได้ผ่านเรื่องราวร้ายๆมาทั้งหมดเนี่ย เขาก็ไม่สามารถเชื่อใจใครได้อีกต่อไปแล้ว ยิ่งเป็นคนที่มาพร้อมกับท่าทีแปลกๆอย่างโนโระแบบนี้เนี่ยฮิบิกิก็ขอบายแล้วกัน ซึ่งโนโระก็ไม่ลืมจะทิ้งแผนที่ของศูนย์พักพิงให้กับพระเอกด้วย เผื่อว่าวันหนึ่งครับเขาจะเปลี่ยนใจขึ้นมา ก่อนที่เช้าวันต่อมาก็ได้มาถึง กลุ่มของแก๊งดาบก้นวุ่นกันแต่เช้าครับ เพราะว่าแม่สาวฮารุเธอหายตัวไปอย่างปริศนาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วครับ ที่โดยปกตินั้นฮารุจะไปไหนมาไหนโดยบอกคนอื่นก่อนเสมอ แต่นี่ครับเธอหายไปแบบดื้อๆตามตัวก็ไม่เจออีกต่างหาก ซึ่งกว่าที่ซูบุอิจะรู้ความจริงทั้งหมดอีกทีเนี่ยก็มีคนมาแจ้งกับเขาแล้วครับ ว่าฮารุจังถูกซอมบี้กัดเข้าไปที่คอ และกำลังจะเปลี่ยนร่างกลายเป็นซอมบี้ในอีกไม่ช้า ต่อหน้าต่อตาของซูบุอิกันเลยทีเดียวครับ นั่นจึงทำให้เขาไม่มีทางเลือกมากนักจำเป็นต้องฆ่าฮารุคนสนิทของเขาทิ้งอย่างน่าเสียดาย และในวินาทีนั้นแหละครับคุโรมิก็คิดในใจ หรือว่าจะเป็นในตอนที่เมื่อวานเธอเดินเหม่อลอยอยู่คนเดียว และเป็นคนที่เข้าไปกัดคอของฮารุหรือเปล่านะ อันนี้ครับแม้แต่เจ้าตัวก็ตอบไม่ได้ เพราะว่าคุโรมิจำเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นตอนเหม่อลอยเมื่อวานไม่ได้เลย ซึ่งพอทุกคนกลับมาแล้วเนี่ยซูโบอิก็ของขึ้นใหญ่เลยครับ ว่าปกติเกาะนี้ไม่ควรจะมีซอมบี้สิวะ แล้วนี่อะไร มันโผล่มาจากไหนกันแน่ ก่อนที่คานาเอะครับจะทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว เธอตัดสินใจถามกับคุรุมิตรงๆเลยครับว่า ที่แขนของเธอน่ะเป็นอะไรกันแน่ สรุปว่าคุรุมิติดเชื้อโรคซอมบี้แล้วหรือยัง ซึ่งนั่นครับมันก็เลยทำให้นางเอกไม่มีทางเลือกจำเป็นต้องเปิดเผยความจริงทั้งหมดเรื่องการทดลองของดรโชโตะให้กับทุกคนในห้องได้ฟังครับ ซึ่งหลังจากทุกคนได้รู้ความจริงทั้งหมด ก็ต่างสันนิษฐานกันได้ไม่ยากเลยครับ ว่าคุรุมิต้องติดเชื้อซอมบี้อย่างแน่นอน แต่เป็นชนิดที่ไม่แสดงอาการอะไรแบบนั้นหรือเปล่าซูโบอิที่รู้แบบนั้น ความโกรธของเขาก็พุ่งสูงถึงขีดสุด จะฆ่าคุรุมิทิ้งให้ได้เลยครับ แต่ฮิบิกิที่เพิ่งกลับมาเนี่ยก็เข้ามาห้ามเอาไว้ก่อน พยายามจะคุยต่อรองทุกอย่างเพื่อนางเอกครับ แต่ซูโบอิจะไม่ยอมปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปอย่างเด็ดขาด ถ้ายังไม่ฆ่าเธอทิ้งตอนนี้ก็ต้องจับเธอขังเอาไว้ก่อนแล้วกัน ก่อนจะรู้ความจริงทั้งหมดครับ ว่าใครเป็นคนทำฮารุกันแน่ เพราะว่าแม้แต่ตัวคุรุมิเองครับ ก็ตอบไม่ได้ว่าเธอเป็นคนทำหรือเปล่า ก่อนที่ทั้งวันนั้นจะจบลงตรงที่ว่าซูโบอิได้เปิดโหวตครับ ว่าแต่ละคนจะทำยังไงต่อไปกับยายซอมบี้ตัวนี้ดี คือจะให้อยู่นี่ต่อไปหรือจะไล่มันออกจากเกาะ ซึ่งบอกได้เลยครับว่าในช็อตนี้เนี่ยมีแต่คุณหมอจีอันกับพระเอกเท่านั้นที่ยอมเปิดใจให้กับคุรุมิได้อยู่ต่อ ส่วนที่เหลือครับ อยากจะไล่นางเอกไปให้พ้น ไม่เว้นแม้แต่คนในกลุ่มของฮิบิกิเอง อย่างคานาเอะและก็โคโมโตะซังครับ ที่ไม่กล้าจะอยู่ใกล้กับคุรุมิอีกต่อไป ฮิบิกิที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ยอมรับในผลการตัดสินใจ พร้อมกับบอกลากับทุกคนในเกาะ ตรงนี้เลยครับว่าเขาจะไปต่อกับคุรุมิเอง ทุกคนไม่ต้องตามเขามาอีกต่อไปแล้วนะ ซึ่งแผนของพระเอกกับนางเอกในตอนนี้เลยก็คือ จะเดินทางไปที่ศูนย์พักพิงครับ ที่ถึงแม้ว่าในใจหนึ่งพวกเขาไม่ค่อยอยากไปสักเท่าไหร่ แต่ในตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาครับจะไม่มีทางเลือกอื่นอีกต่อไปแล้ว โดยหลังจากที่พระเอกได้ออกจากเกาะไปเนี่ยซูโบอิครับก็เข้ามาขึ้นคุมที่นี่อย่างเบ็ดเสร็จ และประกาศก้าวเลยครับว่า ต่อจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยเขาขอยกย่องให้ตัวเองครับมีอำนาจเบ็ดเสร็จในการตัดสินใจทุกอย่างต่อจากนี้ ใครที่ขัดเนี่ยต้องมางัดกับปืนที่อยู่ในมือของเขา ก่อนที่หลังจากนั้นไม่นานครับไอ้หนุ่มโชริคุงก็ได้เอาเรื่องด่วนครับมาบอกกับทุกคนในเกาะว่า เจอบางอย่างในป่าครับ มันคือซากซอมบี้ตัวหนึ่งที่ถูกฆ่าจนตายที่นอนตายในป่า ใกล้ๆกับจุดที่พบร่างของฮารุทว่าซอมบี้ตัวนี้เนี่ยมันมีลักษณะแปลกๆเลยก็คือ มันมีรอยรูปกากบาทครับ ที่เป็นเหมือนกับสัญลักษณ์อยู่ตรงที่หน้าท้องด้วยคานาเอะที่เห็นแบบนั้นเนี่ยเธอก็จำได้ขึ้นมาในทันทีครับว่าเธอเคยเห็นลักษณะแบบนี้ตอนที่ออกไปหาอาหารที่แผ่นดินใหญ่มาก่อนมันก็เลยหมายความว่าครับซอมบี้ตัวนี้ไม่ได้อยู่บนเกาะนี้มาตั้งแต่แรกมีคนจงใจเอาพวกมันมาปล่อยในเกาะเพื่อจัดการกินทุกคนคำถามก็คือใครกันล่ะที่เป็นคนทำแบบนั้นก่อนที่ภาพครับจะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของฮิบิกิกันต่อบ้างหลังจากที่เขากับคุรุมิได้เดินทางออกจากเกาะมาได้สักพักใหญ่ๆนี่ก็ใกล้จะมืดเข้าไปทุกทีครับเป็นเวลาที่พวกซอมบี้จะออกอาละวาดในตอนกลางคืนพระเอกในตอนนี้พยายามจะหาที่หลบภัยให้กับนางเอกครับเพราะว่าการเดินทางต่อในตอนกลางคืนไม่ใช่ความคิดที่ฉลาดสักเท่าไหร่แถมในตอนนี้ครับอาการบางอย่างในร่างกายของเธอมันเหมือนเริ่มจะเกิดขึ้นแล้วและคุรุมิไม่สามารถควบคุมมันได้เลยครับแต่ปัญหาในตอนนั้นเลยก็คือรอบๆที่พักของพระเอกเนี่ยก็ลายล้อมไปด้วยพวกซอมบี้ครับหลายตัวเลยก็ว่าได้และด้วยความที่ฮิบิกิครับกลัวว่าคุรุมิจะไม่ปลอดภัยก็เลยตัดสินใจครับเดินออกมาข้างนอกเพื่อจัดการซอมบี้พวกนั้นรอบๆจนตายหมดเกลี้ยงเลยก็ว่าได้ครับเพื่อปกป้องคุรุมิจากพวกมันจนพระเอกก็ทำสำเร็จไม่ว่าพวกมันจะดาหน้าเข้ามากันสักกี่ตัวฮิบิกิครับก็ไม่หวั่นก่อนที่เขาจะกลับเข้ามาหาคุรุมิอีกทีเนี่ยอยู่ๆครับเธอก็มีท่าทีที่เปลี่ยนไปหลังจากที่โรคซอมบี้ในร่างกายของเธอมันกำเริบคุรุมิได้เห็นหน้าที่เปื้อนเลือดของฮิบิกิเนี่ยเธอถึงกับตกใจกลัวครับจนวิ่งหนีออกจากที่หลบซ่อนไปแบบไม่คิดชีวิตฮิบิกิที่เห็นแบบนั้นครับพยายามจะวิ่งตามเธอไปให้ทันทว่าในตอนนั้นคุรุมิได้วิ่งมาเจอกับบุคคลปริศนาครับที่พวกเขาก็ต่างคิดว่าเธอเนี่ยวิ่งหนีฮิบิกิมาด้วยท่าทีที่แปลกๆก็เลยคิดว่าพระเอกครับเป็นพวกตัวร้ายอะไรแบบนั้นหรือเปล่าเลยจัดการน็อกหัวของพระเอกไปจนเขาได้ตื่นขึ้นมาอีกทีเนี่ยก็มาอยู่บนเตียงของสถานที่อีกที่หนึ่งแล้วแหละครับที่ลักษณะหรูๆคล้ายกับโรงแรมอะไรแบบนั้นเลยฮิบิกิที่เห็นแบบนั้นก็ไม่รอช้าสิครับเดินไปสำรวจรอบๆจนได้รู้ว่าที่นี่นั้นเป็นตึกขนาดใหญ่มีการเลี้ยงสัตว์มีการปลูกพืชมีรั้วรอบขอบชิดที่ชัดเจนรวมไปถึงไฟฟ้าด้วยครับจากโซลาร์เซลล์แต่ฮิบิกิก็ไม่ลืมประเด็นสำคัญนะครับว่าจะต้องตามหาตัวคุรุมิก่อนเป็นอันดับแรกจนเขาเองเนี่ยก็ได้เข้ามาเจอกับโชโระครับก็เลยรู้ความจริงทั้งหมดว่าที่นี่ที่เขาอยู่ต้องเป็นบ้านพักพิงไม่มีผิดแน่ๆครับก่อนที่จะมีลูกน้องคนหนึ่งเนี่ยได้เข้ามารายงานกับตาแกที่ดูเหมือนว่าเขาจะคุมสถานที่แห่งนี้อยู่ครับว่าฮิบิกิคุงได้มาถึงที่นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วชายแก่คนนี้ครับดูเหมือนจะรู้จักกับฮิบิกิมาเป็นอย่างดีอยู่แล้วเพราะท่านเพื่อนยังจำกันได้ครับเขาคนนี้ก็คือคุณพ่อที่หายสาบสูญไปของพระเอกนั่นเองทีนี้แหละครับนี่อาจจะเป็นการเจอกันครั้งแรกระหว่างพ่อกับลูกในรอบ10 ปีเลยหรือเปล่ากับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ครับที่ยังจะเหมือนเดิมหรือไม่และสรุปแล้วครับพ่อของฮิบิกิได้กลายเป็นใครกันแน่เราจะต้องไปติดตามชมกันต่อในซอมบี้ญี่ปุ่น EP ต่อไปเพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดครับก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ทีนี้มาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้างครับหลังจากเรื่องราวใน EP นี้ได้จบไปมีประเด็นที่น่าสนใจที่สุดก็คงไม่พ้นเรื่องของซอมบี้ปริศนา ที่มาพร้อมกับสัญลักษณ์กากบาทที่หน้าท้องครับอยู่ๆเนี่ยมันก็โผล่ขึ้นมากลางเกาะซารุโนชิมะเฉยเลยเอาจริงนะครับถ้าเกาะนี้มีซอมบี้ตั้งแต่แรกเนี่ยพวกเขาต้องเห็นแล้วครับเพราะมีการสำรวจรอบเกาะกันไม่รู้ตั้งกี่ครั้งตั้งแต่วันแรกๆที่พวกเขามาอยู่เลยก็ว่าได้แต่นี่ครับพวกมันมาจากไหนไม่มีใครรู้คำตอบมันก็เลยมีความเป็นไปได้สูงครับว่าจะมีคนเอาซอมบี้ตัวนี้มาปล่อยในเกาะอย่างจงใจแต่คำถามก็คือใครกันล่ะที่ทำแบบนั้นและพวกเขาทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรกันเพราะอย่างที่รู้กันครับว่าการที่เอามาปล่อยแบบนี้เนี่ยต้องใช้งบประมาณและความเสี่ยงค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรเป็นไปได้ไหมครับว่ากลุ่มคนที่ทำแบบนี้กำลังวางแผนจะยึดเกาะซารุโนชิมะไปจากมือของซูโบอิหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงครับพวกเขากำลังจะเจอกับศึกหนักแล้วล่ะครับเมื่อบ้านที่เคยปลอดภัยของพวกเขาในตอนนี้ไม่ปลอดภัยอีกต่อไปส่วนประเด็นของคุณพ่อฮิบิกินั้นท่านเพื่อนยังจำกันไม่ผิดใน EP ก่อนๆครับมีการพูดถึงชายคนนี้อยู่เล็กน้อยซึ่งนั่นก็คือฮิบิกิครับได้ถูกคุณพ่อทอดทิ้งหลังจากที่เสียคุณแม่ไปตั้งแต่ที่เขายังเป็นเด็กที่ในตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อก็เคยสัญญากับเขานะครับว่าจะกลับมาแต่เรื่องกลับกลายเป็นว่าคุณพ่อไม่เคยกลับมาหลังจากนั้นเลยสักครั้งจนฮิบิกิเองก็คิดว่าคุณพ่อได้ตายจากไปแล้วซะอีกจนกระทั่งได้โผล่มาในตอนนี้แหละครับที่ฮิบิกิได้กลายเป็นฝ่ายที่มาหาคุณพ่อด้วยตัวเองเรื่องราวใน EP ต่อไปนั้นจะมีจุดจบลงอย่างไรเราจะต้องไปติดตามชมกันต่อครับในสรุปในเรื่องซีรีส์ซอมบี้ญี่ปุ่น EP ที่ 12 ที่ใครรอฟังสรุปในเรื่องจากทางช่องของเราเนี่ยอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคลิปใหม่มาลงเพื่อนๆจะได้รับชมเป็นคนแรกเลยก็ว่าได้และท่านเพื่อนชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้แอดมินเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานทุกคนด้วยนะครับจะเติมพลังให้กับพวกเราแบบมากๆเลยสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ